เฮาสิรักษาต้นกล้วย ดงกล้วย กอกล้วยเฮานี่ให้รอดพ้นจากสิ่งเหล่านั้นได้จั่งใดนะคะ รวมถึงเชื้อรานำเนาะ มดแมงต่างๆ ครูหนูเพียรก็ได้แนะนำท่านผู้ชมว่าให้ใส่ขี้เถ้านะคะ กล้วยกอนี้ยังบ่ได้ขี้เถ้านะคะท่านผู้ชม ในช่วงนี้ล่ะ ครูหนูเพียรก็จะมีตัวมาเสริมนะคะ นั่นก็คือเศษถ่านนั่นเองท่านผู้ชม ก่อนสิลงเศษถ่านนะคะ ก็เฮาจะต้องลงขี้เถ้าก่อนนะคะท่านผู้ชม ยิ่งมื้อสองมื้อมานี่ก็มีฝนตกนะคะ ฝนตกเดือนมกราคมนะคะ ซึ่งอาจจะเฮ็ดให้กอกล้วยเฮามีเชื้อราขึ้นมาได้นะคะ อย่าลืมของดีที่มีอยู่ในครัวเรือนนะคะท่านผู้ชม นั่นก็คือขี้เถ้าค่ะ เอาขี้เถ้าลงก่อน อย่าใส่หลายนะคะ